ไอ้อีกแล้วอีกแล้วก่อนนอน ก่อนนอนหยอกพี่เหมียวอีกละ ไว้ จังยกกันก่อนนอน หยอกป่วนกันจังนอนกัน ป่วนกันก่อนนอนกันว้าย ป่วนพี่เหมียวอีกละป่วนพี่เหมียวอีกละบางน้อยๆนี่ปุ่นบอยพี่เหมียวเข้าไป ในบ้านว่านานนานนานช็อกโก้ พูนพูนนี่นี่นี่ นี่เป็นไหนล่ะเจอพี่เหมียวเล่นกับพี่เหมียวบ่ ยังไม่เหมียวบ่ย่านเด้บางน้อยๆนี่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 อ้าวเก่งบ่เก่งกับเหมียวบ่นี่นี่นี่เข้าไปไก่เขาตีไก่ที่เอาบ่เอาบ่เอาบ่เก๋าบ่เก๋าบ่อืม เล่นน้ำเหมียวบ่โอ้ย ว่ายานว่ายาน ได้เบิร์ดได้เบิร์ดเหมียวอ่ะ เอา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 จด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 เปลี่ยนเล่นกับพี่โคลาดีกว่า ว้ายเล่นกับพี่โคลาดีกว่าพี่เหมียวเล่นแห้งพี่เหมียวตบแห้งเว้ยเล่นกับพี่โคลาดีกว่า นี่เอาแล้วเอาแล้ว เล่นได้ทุกเวลาพี่น้องเอ้ยนี่กินข้าวอิ่มแล้วป่วนนี่แลนมาป่วนพี่เหมียวต่อว้ายอย่าย่านอยู่ย่านถือย่านหาแถวพี่เหมียวอยู่ย่านอยู่เขาตบบักน้อยๆชนะนี่ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วเนี่ยเนี่ยเอาเอาอีหยังอีพูดนี่ไปเล่นกับพี่โคลาต่อเอาแล้วหยอกกับพี่โคลาดีกว่าหยอกกับพี่โคลาดีกว่านี่ นี่ นี่เล่นกับพี่โคลาดีกว่า ออกกำลังกายก่อนนอนเพื่อนนะนี่นี่นี่รอบค่ำพี่น้องรอบค่ำมื้อนี้นี่กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่งกันหยอกกัน ว้ายหยอกกันพูนพูนโอ้ยลูกบ้านนี่พี่น้องเอ้ยพูน หยอกได้เบิดมือบางน้อยๆนี่ บ้าพลังขนาด ว้ายพูนพูนธรรมดาที่ไหนพูน แบตหัวแต่ชาร์จมาเต็มๆพุ่นว่าว้ายชาร์จแบตมาใหม่ๆสู้ได้เบิดพุ่นนะสู้ได้เบิดบ่ขยันบ่ขยันสู้ได้เบิดนี่นี่เอาบ่เอาบ่โคลาเก๋าบ่ เก๋าบ่พี่โคลาเก๋าบ่ บักลาบ่ย่านนี่ เสียงดังขนาดพุ่นพุ่นมีแต่เสียงมีแต่เสียงเอาเสียงเขาว่าพุ่นว่านี่นี่นี่กิ่งคุลุมคุลุมเลยว้ายบ่ไหวไหมเมื่อยเมื่อยเมื่อยแห้งเมื่อยแห้งอ่ะชูไหมชูไหมโอ้ยเดี๋ยวขอเวลาก่อนพักพักพักสู้สู้เอา ตั้งหลักก่อนถอยถอยก่อนว้าย เอายังบุญเดี๋ยวเอาไหนบุญปวนพี่เหมียวบ่เรื่องไหนบุญโอ้ยลังเลลังเลโอ้ยเอาชูไหมดีกว่าเอาเขาไปสู้ต่อโอ้ยเมื่อยแล้วโอ้ยจะไหนบุญสู้วะเรื่องไหนวะโอ้ยเวียนหัวเลยยางไปยางมานี่โอ้ยเวียนหัวละไปละไปละไปปวนพี่เหมียวต่อละเอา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 ปวนพี่เหมียวพี่เหมียวไม่ใช่ละพี่เหมียวไม่ใช่ละเอาพี่เหมียวไม่ใช่ละพุ่นพี่เหมียวอยู่ตั้งๆพุ่นว้ายพี่เหมียวอยู่ข้างบนนี่โอ้ยปลอดภัยเลยพี่เหมียวปลอดภัยแล้ว ว้ายพี่เหมียวมากินอาหารเม็ดแล้ว ว้ายหิวอีกอะหิวแล้วพุ่นนะ โอ้ โอ้ย ฮ้องฮ้องฮ้อง เบิ่งเบิ่งป้าป๋าเทอาหารเม็ดให้ เฮ้ย หิวหิว พุ่น หิว โอ้ย หิวคัก เมียวเมียว อ้าว หมอนั่น สู้ต่อข้างนอกติ ว้าย พี่เหมียว พี่เหมียวขอเวลากินอาหารเม็ดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เหมียวไปหยอกนำ โอ้ย กินก่อน พุ่นพุ่นพระพุ่น อ้าว อ้าว พอจอยังอยู่นี่ เอ้า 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 อิหยังไรนี่ โอ้ย ว้าวุ่นขนาดแก๊งต้วตึงนี่ ว้าย หมาบ้านๆ แก๊งต้วตึง พุ่นพุ่น เอามีเสียง เอาแล้ว เอาเริ่มตัวใหม่แล้ว เอามือไหม เอาอีกแล้ว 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 โอ้ย คักขนาด ว้าย ว้าย เมื่อยแฮง เมื่อยแฮง ว้าย บ่ไหวละ พุ่น นี่ ล้มเปื้อนลงเลย โอ้ย เขาบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ ล้มเองได้น่ะ โอ้ย ลุกบ่ไหว ลุกบ่ไหว หนักพุง หนักพุง โอ้ย ลุกบ่ไหว หนักพุง โอ้ย ชูไหวไหม หนักพุงแฮง ว้าย หนัก หนักพุง พุ่น พุ่น โอ้ย คักขนาดพี่น้อง หมาบ้านๆ แก๊งต้วตึง สองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า ชาแนล สำหรับคลิปนี้กะส่ำนี้ก่อน ขอตัวลาไปก่อน มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองแสบจอมป่วนเหมียวจอมซ่า ชาแนล แน่เด้อครับ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย คักอยู่ คักอยู่ พี่น้อง คักอยู่ โอ้ย คักแฮง โอ้ย ยอมแล้ว ยอมแล้ว แก๊งต้วตึง